คุณเนวินกับคุณอนุทินนะคะ เห็นบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำพิธีนะคะปิดทองฉัตร9ชั้น อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ค่ะ แต่ว่าไฮไลท์อยู่ต้นที่ 37 เสาต้นที่ 37 ที่คุณอนุทินปิดทองแบบเยอะมากๆเลย พอไปถามว่าทำไมต้องเป็นเสาต้นนี้ก็ไม่ตอบนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
มาภาวุสาจันจะเสปัญจวินัยจะสุเสปิโตสุภาสิตาจยาวันปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติสุขโนสุโหโต
กดในแอปเป่าตังอ่ะ37ไม่มีแล้วนะ
เหรอเป็นเลขดังใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็ลองกดดู ไม่มีแล้ว
คุณซื้อช้าไปนิดนึงคือตอนนี้มันอีกไม่กี่วันหวยจะออกแล้วไงออกวันที่2 มกราใช่ไหม
นี่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แล้ว 3-4 งวดแล้วนะคุณปิ๊ก
ผมจำไม่ได้ผมซื้อยัง
<laughs> คุณยังไม่
ผมน่าจะกดตั้งแต่วันแรกๆแล้วแหละ
จริงมากเก๋กูด นี่ค่ะไปร่วมพิธีบวงสรวงปิดทองฐานฉัตร9ชั้นแล้วก็ยอดฉัตรที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่1นะคะที่ตัวเมืองบุรีรัมย์ละค่ะคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำผู้ว่าจังหวัดแล้วก็ส่วนข้าราชการร่วมงานสักการะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่ เป็นกษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และในฐานะผู้ก่อตั้งเมืองแปะหรือว่าเมืองบุรีรัมย์เนี่ยแหละค่ะ พิธีนี้นะคะคุณอนุทินคุณเนวินร่วมการยกยอดฉัตรปิดทองพันพุ่มปิดทองคำเปลวบริเวณโคนต้นยอดฉัตร9ชั้นทั้งหมดนะคะ364 ต้นด้วยกันต้น37ที่เราได้เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณอนุทินก็โฟกัสเป็นพิเศษเลย นะคะแล้วก็เป็นการสวดในกลุ่มพระปริตมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันอันตรายจากเคราะห์กรรม ดวงดาวยักษ์ภูตผีปีศาจและภัยพิบัติต่างๆ ระหว่างปิดทองคำเปลวก็ยังนำทองคำเปลวมาปิดที่ต้น37ด้วยนักข่าวก็เลยถามว่าเกิดอะไรทำไมต้องเป็นต้นนี้ก็ยังไม่ตอบนะคะ ก็เป็นการให้พรแทน หลังจากปิดทองเสร็จคุณเนวินนำส้มจากเครื่องเซ่นไหว้บูชา1ลูกมาให้กับคุณอนุทินแล้วก็บอกว่ากินส้มจะได้หวานๆจะได้กล้วยๆคุณอนุทินก็แกะส้มรับประทานทันทีค่ะนักข่าวก็ถามว่ามีนัยยะอะไรพิเศษหรือเปล่า ลองไปฟังคำตอบดูนะคะ
โอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากเพิ่งนึกออกเนี่ยหมายความว่าอะไร
ส้มหวานไหมครับ หวานไหมครับหวานเจี๊ยบ
ส้มมีเม็ดไหมฮะ กลัวเม็ดติดคอไหมครับ
37ก็คือหมายเลขพรรคไง
ค่ะ
ที่เลือกตั้งครั้งนี้ไงก็เลยเป็นที่มาใช่ป่ะผมว่าเกี่ยวนะ
ก็เน้น สายมู
ใช่ป่ะผมว่าเกี่ยว
รวมถึงกินส้มด้วยก็นัยยะก็พรรคส้มหรือเปล่า <laughs> คนก็ หยิบโยงกันนะคะ พานักข่าวถามด้วยนะคะก็แบบ เม็ดเยอะไหมก็ไม่ตอบอะไรนะคะก็หวานๆว่าอย่างนั้นแหละค่ะแล้วก็รีบขึ้นรถตู้ขึ้นฮอกันไปเลยเดินทางไปราชการที่สุรินทร์ที่เรานำเสนอกันไปช่วงต้นรายการนะคะอันนี้เป็นช่วงตอนเช้าค่ะ